หนูจำไม่ได้อ่ะมันร้องกันมันเริ่มยังไงนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงมาลอยลอยกระทง
ำลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ยาวมาก
รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทง บุญ
จะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจน้อง Lisa งงมาก This or that ร้องหรือแรปตอบแรปออกมาเป็นเพลงลอยกระทง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ ใครเป็นคนอืมขิงให้
ใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคนเริ่มเอออาจจะไม่เป็นไร เมื่อกี้เราได้แบบลอยกระทงแทบจะทั้งเพลงละใช่ไหมแต่รู้ไหม